เรามาถึงข้อที่ห้านะครับ เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการเงินเหมือนเดิมนะครับ เรามาอ่านโจทย์ดูก่อนเลยครับว่าโจทย์ว่ายังไง ข้อที่ห้า ป้าขายกล้วยหอมหวีละ สี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับจำนวนเก้าหวี ป้าขายกล้วยหอมได้เงินเท่าไหร่ หนึ่งหวีนะครับ หวีละนี่คือหนึ่งหวีได้ สี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ฉะนั้นเก้าหวีก็คือ ตัวนี้เก้าครั้งนะครับ สี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์เก้าครั้งมันคือการคูณเนาะ ดังนั้นเราแจงจากข้อมูลในโจทย์นะครับ ออกมาทีละส่วนครับ ป้าขายกล้วยหอมได้หวีละเท่าไหร่ ได้จำนวนเท่าไหร่ และเราจะหาคำตอบนะครับว่า ขายกล้วยหอมได้เงินเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกขายกล้วยหอมได้หวีละ สี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ ฉะนั้นที่ ราคานะครับ สี่สิบห้าบาทนะครับ ห้าสิบ เป็นสตางค์นะครับ เขียนในส่วนของสตางค์ จำนวนเก้าหวีครับ เก้าหวี นะครับ ต้องเอามาคูณกันถึงจะรู้จำนวนเงินที่ป้าจะขายกล้วยหอมได้ นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นก่อน ห้าสิบ สตางค์เก้าครั้งก็น่าจะได้หลายสตางค์อยู่นะครับ อาจจะปัดไปส่วนของบาทได้ ฉะนั้นเราเว้นเอาไว้แล้วมีคำว่าหรือนะ หรือตรงนี้ก็คือเพื่อจะทำการปัดจากสตางค์ให้กลายเป็นบาทขึ้นมานะครับ เอาเก้าไปคูณที่ห้าสิบสตางค์ก่อนครับ เก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ เก้าคูณห้าได้สี่สิบห้าครับ ได้สี่ร้อยห้าสิบสตางค์ครับ และเก้าไปคูณสี่สิบห้าบาทนะครับ เก้า ห้า สี่สิบห้า ใส่ห้า ทดสี่นะครับ เก้า สี่ สามสิบหก บวกอีกสี่เป็นสี่สิบครับ ได้สี่ร้อยห้าบาทกับอีกสี่ร้อยห้าสิบสตางค์ครับ สี่ร้อยห้าสิบสตางค์นะครับ ในส่วนของสี่ร้อยนี่เท่ากับ สี่บาทนะครับ ดังนั้นเราจะได้ สี่บาทเอามาเพิ่มที่ สี่ร้อยห้า ก็เป็นสี่ร้อยเก้าบาทครับ สี่ร้อยไปแล้วนะครับ สตางค์เนี่ยปัดขึ้นไปแล้วก็เหลือแค่ ห้าสิบสตางค์ครับ ดังนั้นนะครับ เราได้คำตอบสุดท้ายแล้วก็คือ สี่ร้อยเก้าบาทห้าสิบสตางค์ครับ มาดูข้อที่หกต่อครับ ข้อที่หกนะครับ แก้วตา ใบบัว ออมสิน ขุน และต้นกล้า หลายคนเลยนะครับ นำเงินไปซื้อสิ่งของบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย แปดร้อยห้าสิบเจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์ ถ้าทุกคนเนี่ยครับจ่ายเท่าๆกัน แต่ละคนต้องจ่ายเงินคนละเท่าไหร่ แปดร้อยห้าสิบเจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ คือรวมกันแล้วทุกคนนะครับ มีกี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า คน รวมกันมาแล้ว ห้า คนนะครับ ดังนั้น ถ้าเราจะทำการแบ่งออกเป็น ห้า ส่วน เพื่อจะได้รู้ว่าจ่ายคนละเท่าๆกันคนละเท่าไหร่ นั่นคือการเอา ห้า นะครับ เป็นตัวหารนะครับ สี่ อ่ะ โทษทีครับ แปดร้อยห้าสิบเจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์จะต้องเอามาตั้ง และเอา ห้า ไปหารนะครับ ฉะนั้นในวิธีทำเราแจงข้อมูลนะครับ ว่าทั้ง ห้า คนนี้นะครับ นำเงินไปบริจาคได้รวมกันเท่ากับ แปดร้อยห้าสิบเจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์ ถ้าจ่ายคนละเท่ากันเราจะได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือเป็นการหาร ดังนั้นตัวตั้งคือ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ เป็นบาทนะครับ และอีก ห้าสิบ สตางค์ครับ หารด้วย ห้า นั่นเองครับ จะแบ่งออกเป็น ห้า ส่วน เพราะมี ห้า คนนะครับ หารกันที่บาทก่อนนะครับ เริ่มไปทีละหลักครับ ห้า คูณอะไรได้ แปด ครับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ สอง เกิน แปด นะครับ เพราะ สอง คูณแล้วได้ สิบ นะครับ ห้า นะ ไปคูณ สอง นะครับ แล้วได้ สิบ ฉะนั้นมันเกิน แปด ฉะนั้นเอา ห้า คูณ หนึ่ง ก็พอครับ ห้า คูณ หนึ่ง ได้ ห้า ฉะนั้นยังไม่ถึง แปด ยังเศษอีก สาม ครับ เราเอาไปใส่ สาม นะ ห้า จะไปหารหลักถัดไปนะครับ รวมกับ สาม ที่เศษเป็น สามสิบห้า ครับ ห้า อะไรได้ สามสิบห้า ครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า คูณ เจ็ด นะครับ ได้ สามสิบห้า พอดีเลย งั้นเป็นเศษเป็น ศูนย์ นะ แล้วยังเหลือ เจ็ด อีกตัวหนึ่งก็หารหลักถัดไปก็คือ เจ็ด นะครับ ห้า คูณ หนึ่ง ได้ ห้า ห้า คูณ สอง เป็น สิบ นะครับ เอาไปคูณ สอง เกินนะครับ ฉะนั้นเอา ห้า ไปคูณ หนึ่ง ก็พอครับ ห้า คูณ หนึ่ง ได้ ห้า เราต้องการ เจ็ด นะ ฉะนั้นยังเศษอีก ห้า คูณ หนึ่ง ได้ ห้า เศษเท่าไหร่ครับ เศษ สอง ครับ สอง จะไปเป็นสตางค์นะครับ เป็น สองร้อย สตางค์บวกกับ ห้าสิบ สองร้อย บวกกับ ห้าสิบ ได้ สองร้อยห้าสิบ นะครับ เป็น สองร้อยห้าสิบ สตางค์ เอา ห้า ไปหารครับ ห้า หาร สอง ไม่ได้ ห้า มาหาร ยี่สิบห้า ครับ ห้า อะไรได้ ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า และเหลือ ศูนย์ นะครับ เราจะหาดูครับ ห้า คูณอะไรแล้วได้ ศูนย์ ครับ ห้า คูณ ศูน โอเคไหม ห้าคูณอะไรได้สอง มันไม่พอนะ มันน้อยกว่าห้านะครับ ปัดมาเป็น ยี่สิบห้า ห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้า นะครับ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ โอเคนะครับ ฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ครับ ได้ยินเสียงนกไหม นะครับ ตอนนี้นกมาเกาะที่หลังคาบ้านด้วยนะครับ จะมีเสียงรบกวนเรานิดหน่อยนะครับ อุ้ยเขียนผิดเลย สตางค์ครับ เรียบร้อยครับสำหรับข้อนี้ครับ